สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับแรงนี้ผมว่าสิมา แกงจิโป่มใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆครับสู่พี่น้องกินนำกันครับล้างผักอีตู่ ล้างใบหูดพี่น้องครับล้างพริกครับอุ้ยผักอีตู่บ้านเฮาพี่น้องครับใส่ตะไคร้ก่อนครับ โอ้ยพี่น้องครับนะครับ ผมปกปักปกปักเสียงม้วนม้วนพี่น้องครับ ยามแลงครับ แกง หน่อไม้ส้มใส่จิโป่มแซ่บๆครับ สู่พี่น้องกินนำกันครับมื้อนี้ครับ นะครับพี่น้องครับ อ๋อตัวพี่น้องครับเบิ่ง ใส่เบิดเลยพี่น้องมื้อนี้ครับกินนำกันหลายๆคนครับ ออกมาก็น้อยน้อยพี่น้องโอ้ โอ้ พี่น้องออกไปหลายเทลง ล้างหน่อไม้ก่อนครับ โอ้แต่เสียนะพี่น้องครับเบิ่งเลยครับอุ้ยพี่น้องครับพี่น้องครับน้ำเดือดบูบับบูบับดีดีครับผมใส่พริกจักหน่อยก่อนพี่น้อง จากนั้นผมก็จะมาใส่หน่อไม้พี่น้องมั้งครับหน่อไม้ครับอุ้ยพี่น้องครับ มากินกันเด้อพี่น้องครับหน่อไม้ครับ เมื่อนะครับขาวจุนพูนดีดีครับ เผ็ดเผ็ดเลยพี่น้องครับจังแซ่บ กินดึกๆจังแซ่บแกงหน่อไม้ส้มใส่ขี้ปูนำกันเด้อพี่น้องครับ นะครับเสียงขวด กระทะครับหลังโคตรขาดโคตรขาดอุ้ยพี่น้องครับ บ่อยหน่อไม้มันสุกเนาะพี่น้องผมก็มาใส่เกลือแล้วครับเบิ่งนะครับ ใส่เกลือก่อนครับ คนให้เข้ากันจักน้อยพี่น้องครับให้มันเข้ากันครับกับหน่อไม้ครับ แต่แซ่บๆครับนะครับ ใส่ผงชูรสจักน้อยพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับนัวหลายเลยวันนี้ เอาละน้ำเดือดบูบับบูบับดีดีพี่น้องครับผมก็มาใส่ รสดีจักน้อยครับผงนัวครับมันนัวๆครับพี่น้องเอาละซ้ำนี้แหละครับ จากนั้นผมมาคนเข้ากันจักน้อยพี่น้องครับ ผมว่าหน่อไม้มันสิสุกหลายแล้วล่ะพี่น้องผมว่า อ่อนนุ่มดีแล้วล่ะ แซ่บๆนำกันครับ เข้ากันดีแล้วพี่น้องครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับเออ ใส่จิโป่งเลยพี่น้องครับ เอาชีมันออกแล้วพี่น้องครับ ป๊าดเถอะพี่น้องครับ จิโป่งมันมันพี่น้องครับจิโป่งก็ได้บ่นะครับ ขามันพี่น้องครับขาถ้วยมันครับใส่นำกันในเบิดเลยกาว่าสดสดเลยพี่น้อง คนให้มันจักน้อยพี่น้องครับบัดนี้รอให้มันสุกแล้วบัดนี้ผมก็สิใส่ ผักอีตู่ครับพี่น้องครับกับ ใบ มะกรูดครับ เพราะว่า สิแซ่บอยู่ดอกผมเบิ่งว่า มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ใส่จิโป่นำกันครับ พอสิซิมมันก่อนครับพี่น้องครับว่ามันสิแซ่บบ่ เบาวิ ป๊าดเถอะพี่น้องมันแซ่บแซ่บครับพี่น้องครับ บุ้ย แซ่บหลายครับ ใส่ใบหูครับใบหู ผักอีตูครับอุ้ยเขียวดีดีครับพี่น้องครับ ผักอีตูครับเป็นไงครับเขียวแต่แซ่บครับให้โอ้มามามาเด้อพี่น้องครับกินของกับบ่าวกำธรเด้อครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับ ป้าโถ แต่แซ่บหลายแต่น้อแต่น้อ เอาละครับพี่น้องครับสู้กันแล้วครับ ป้าโถพี่น้องครับ น้ำไหมครับ น้ำนัวครับมันมันครับเป็นไงครับ อุ้ยพี่น้องครับ ป้าโถ มามามาเด้อพี่น้องครับมากินแกงจิโป่มใส่นมผสมแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับ